สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้พบกับ AppDeeบอกต่อนะคะ เราจะมาเปิดดูแอปเป๋าตัง เพราะว่าวันนี้มีอัปเดตนะคะสำหรับคนที่อยากซื้อกองสลาก คนที่เป็นพวกชอบเสี่ยงดวงนะคะ ก็มาดูกันเลย กดไปที่แอปเป๋าตังได้เลยนะคะ แล้วก็ใส่รหัสพินนะคะ เข้าไปที่หน้าแอปเป๋าตังก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะคะ หรือว่าเราสามารถเลื่อนมาดูตรงนี้ก็ได้นะคะ ก็จะเจอแถบแบนเนอร์อันนี้ซื้อสลากดิจิทัลนะคะ แปดสิบบาท คลิกเข้าไป หน้าตาแอปก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เขาจะมีบอกตรงนี้นะว่าเปิดให้บริการซื้อสลากดิจิทัลได้เวลา หกโมงถึง ยี่สิบสามนาฬิกานะคะ ยกเว้นวันประกาศรางวัล เปิดให้บริการถึง สิบสี่นาฬิกานะคะ เวลาเราจะซื้อแล้วก็กดเลขไปเลย เลขอะไรก็ได้นะคะ อันนี้สมมุติกดไปก่อนนะคะ แล้วก็กดค้นหาเลขค่ะ ถ้ามันไม่ขึ้นเลขก็คือมันหมดนะคะ แบบนี้นะ ก็ลองพิมพ์เลขอันอื่นไปนะคะ ค้นหาเลข ถ้ามีก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็สามารถกดซื้อได้เลยก็คือกดเลือกนะคะ เราอยากได้เลขเดิมอีกใบหนึ่งก็กดเลือกสองอันแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็กดตรวจสอบสลาก พอเราจะซื้อเราก็ค่อยกดตรงคำว่าชำระเงินนะ แล้วถ้าอันนี้สมมุตินะคะ ถ้าเราซื้อไปแล้วเรียบร้อยมันก็จะเป็นสลิปว่าเราซื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ให้เรามาเช็คตรงนี้ สลากของฉัน มันจะมาอยู่ในหน้านี้นะคะ แต่ว่าพี่ไม่ได้กดนะ เพราะว่าพี่ไม่ได้ซื้อเนาะ แล้วก็กดไปที่อื่นๆนะคะ เวลาสมมุติเราถูกรางวัล เราก็มาผูกบัญชีรับเงินรางวัลตรงนี้ แต่ว่าตอนเนี้ยคือถ้าเวลาเราเติมเงินเข้าแอปเป๋าตังอ่ะ มันสามารถใช้ได้ทุกธนาคารเนาะ แต่ว่าถ้าเราถูกรางวัลอ่ะ ต้องโอนเงินผ่านกรุงไทยเท่านั้น ก็หวังว่าเขาจะอัปเดตทุกธนาคารเนาะ จะได้แบบว่าเสี่ยงโชคกันได้สบายใจขึ้นนะคะ มีทุกธนาคาร ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ